Forerunner สองสามห้า นะครับ อาการที่ส่งมาก็คือจะมาเปลี่ยนชุดหน้าจอใหม่นะครับ ของเดิมเนี่ยนะฮะ ตัว ซีลกาวแล้วก็ สกรีน ด้านหลังของตัวหน้าจอนะครับ พองหลุดเหมือนสีนะครับ ก็หมดอายุการใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดจอใหม่ ก็กลับมาสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้กำลังชาร์จไฟเนื่องจากว่าเครื่องที่ลูกค้าเอามาให้เนี่ยไม่มีพลังงาน เลยนะครับ เปิดไม่ติดนะครับ ก็ตอนนี้ชาร์จไฟอยู่ สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนชุดหน้าจอให้ใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ ร้าน RockleeBike ยินดีให้บริการครับ